เครื่องบดไหมนะคะ ตาตาตา ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อจ้า เครื่องบดพุ่มเชย
โอ้มุนคักมุนคัก
มุนแห้งมุนแห้งบ่ทันได้ลง บดมันลง โอ้บ่ปิดนะว่าป่งออกเบิดหรอ มึงดูล่ะ มุนดีแห้งแม่มึงดูก้อนเบิ่งเด้อนี่นี่ก้อนแบบนี้ละนี่ก้อนแบบนี้เอาตักเบิ่งดูเท้า อืม
จวดอย่างเดียว
จวดอย่างเดียว บ่มีของบ่มีค่าบ่มีอีดอีด <laughs> แต่เบิ่งนะคะ ตายตายเบิ่ง นี่ โอ้บานนี่ บ่ปิดได้ละในเขานี่ก็พงสันตัว ผู้ใดอยู่ข้างหลังคุ้มตา เบิ่งนี่ค่ะนี่เอ้ยสวยงาม ปะโถปะโถผู้ใดสนใจติดต่อได้นะคะ
ต้องปล่อยเอ้ย
<laughs> ก้อนง่ายๆยังสี่กับบดได้เด้อจ้าเอาเบิ่งดูเท้าเอาก้อนง่ายๆขึ้น เอาน่ะเป็นก้อนนั่นน่ะ ดินเหนียวนะจ้านี่ดินเหนียว ดินเหนียวทุบก็ไม่อยากแตก เอาเบิ่งดูเอาก้อนเขาดูมันบดได้บ่ ก้อนหนังสัน
ได้
ลองเอาก้อนแบบนั้นลงดู นี่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนอย่าเพิ่งเปิดข่อยย่านมันฟงที่ตาข่อย นี่ ก้อนยังสีเด้อจ้านี่ นี่นี่ก้อนยังสีเบิ่งมันสิบดได้บ่ข่อยก็หังก็สิทดลองคือกัน ได้ของมาฝนตกบ่ทันได้บด งับแม่เท้างับแม่ มันบ่ได้ไว้แห้งตัว เฮ้ยบาทนี่เป็นยังไงบาทนี่ <laughs> ผู้ใดสิสนใจติดต่อนายจิมได้เด้อจ้า บดขี้งัวก็ได้เด้อ